ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงตลาดน้ำเนี่ยหลายๆคนก็คงนึกถึงตลาดน้ำอัมพวาหรือไม่ก็ดำเนินสะดวกในภาคกลางนะฮะแล้วพูดถึงภาคใต้เอ๊ะสงสัยเขามีกันด้วยเหรอมีครับตลาดน้ำที่แรกแล้วก็ที่เดียวของภาคใต้ตลาดน้ำคลองแหครับ ท่านผู้ชมครับก็ถึงเวลา ตะลุยกันแล้วนะฮะก็คึกคักเลยทีเดียวนะฮะวันนี้คนแน่นนะฮะก็ เรือที่ขายของกันอยู่นะฮะก็ของกินล้วนๆนะฮะก็อาจจะไม่เหมือนอัมพวานะฮะอัมพวานี่เราอาจจะนั่งแช่ริมน้ำได้อันนี้เนี่ย ต้องตะลุยเข้าไปนะฮะซื้อของที่เราอยากกินเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ถอยตัวเองออกมาจะมานั่งกินมันนี้ก็ได้นะฮะ ก็นี่แหละครับ น่ากินทุกอย่าง แต่ว่าที่สังเกตนะท่านผู้ชมครับน่าจะเป็น ที่น่ารักคือกระบอกไม้ไผ่นะฮะแล้วก็เอามาใส่น้ำกันแล้วก็ใบตองใบเตยเนี่ยเอามาห่ออาหารทั้งหลายนะฮะเอาไปรีไซเคิลได้นะฮะแทนที่จะใช้โฟมโฟมอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักครับสดสะอาดอร่อยไม่คาว ไม่ผสมแป้งผมขอ กระทงหนึ่งยี่สิบบาทให้พี่เราก็ไหลไปเรื่อยๆนะฮะ เราไม่ต้องไปอ้อมนอกนะฮะเราไหลใช้วิธีนี้อาจจะเร็วกว่า มีน้ำยาอะไรบ้างครับ
มีน้ำยาไตปลาแล้วก็เขียวหวานค่ะ
ถ้าผสมสามอย่างนี้มันจะแปลกไปใช่ไหมครับ
ได้ค่ะปกติยี่สิบบาทเอากี่อย่างก็ได้
งั้นผมขอลองสามอย่างได้ไหม ครับผมรสชาติมันจะออกมาเป็นไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมจะคานต่อไปแล้วกันขายอะไรครับส้มตำฮะอะไรนะอ๋อตรงนี้เสร็จแล้ว โอ้โห น่ารักมากๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่จ่ายนี่เขาจะวิ่งทันมา <laughs> อย่าลืมทอนล่ะ ทอนแปดสิบครบนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่น้ำแกงสามอย่างนะคะ
น้ำแกงสามอย่างไตปลาน้ำยาแล้วก็แกงเขียวหวานยี่สิบบาท ครบนะครับอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะขายดีสุดๆนะ ส้มตำทอดยี่สิบบาทเหมือนกันส้มตำทอดที่นึงครับ เผ็ดเลยครับ กินได้ครับ กินไม่ได้ก็ส่งทีมงานอ่ะก็อย่างที่บอกนะท่านผู้ชมครับไม่มีใครมานั่งแช่ริมน้ำ ก็ได้อย่างที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ยกรุณาถอยหลังออกไปได้ถ้านั่งแช่เนี่ยมีสิทธิ์จะโดนถีบลงน้ำได้ครับ <laughs> โอ้โทษครับ ครับผม ได้แล้วฮะท่านผู้ชมครับ ส้มตำทอด โอ้ย นี่ก็ยังมี เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะฮะที่พลาดไม่ได้ กรุงเทพไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ ไก่ตอแหลขายไงพี่ ไม้ยี่สิบมีหน้าอกน่อง ปีกแล้วก็เครื่องในปีกเครื่องในหน้าอกน่องเอาหน้าอกน่องแล้วกันครับก็มีเยอะนะฮะ จะเป็น เกาเหลาเลือดหมูข้าวมันแกงไก่เขาบอกว่าแถวนี้เนี่ย หายาก ขอสั่งสักอันข้าวมันแกงไก่ ได้เดี๋ยวผม กลับมาเอาแล้วกันนะครับ ยิ่งมืดนะฮะท่านผู้ชมครับแถวนี้เนี่ยยิ่งคึกคัก คนเริ่มมาทัวร์เริ่มลงเมื่อกี้ที่สั่งไว้นะฮะ ข้าวมันแกงไก่นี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 ่อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้สั่งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับไม่แน่ใจว่า แม่ค้าลืมหรือเปล่า พี่ลืมของผมหรือเปล่าครับพี่อันนี้ของผมป่ะอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เท่าไหร่นะครับยี่สิบ ยี่สิบ ก็ มาร้อนๆเลยนะท่านผู้ชมสิบบาท โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะชามที่นี่เขาใช้เป็น กะลามะพร้าวนะฮะ น่ารักทีเดียวไม่เคยเห็นเห็นที่นี่ครั้งแรกได้ก๋วยจั๊บ ข้าวมันแกงไก่ไก่ก้อนแล้วโอ้ บอกตรงนะฮะท่านผู้ชมครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมสั่งอะไรไปบ้าง เริ่มที่ไหนก่อนดีครับ น่าจะเป็นนี่แหละครับ สั่งท้ายสุดเมื่อกี้ ก็เป็น ก๋วยจั๊บนะฮะ แต่ชอบอย่างหนึ่งนะฮะแถวนี้ไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะฮะอะไรก็แล้วแต่ที่มีน้ำเนี่ยเขาจะเสิร์ฟใน กะลามะพร้าวนี่ ก็น่าจะถูก ดีไซน์มาไว้ให้ถือกินนะฮะวางตั้งโต๊ะเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเอ้ย ระวังหกนะฮะ รสชาติใช้ได้เดียวนะฮะก๋วยจั๊บอันนี้อาจจะเบสิกธรรมดาไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าหาแถวบ้านเนี่ยก็เยอะ ขอวางไว้ก่อนนะฮะส้มตำทอดนะฮะท่านผู้ชมครับ น่ารักอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ใส่อย่างนี้ทุกที่ทุกเวลา แค่ดมกลิ่นนะฮะท่านผู้ชมครับ ชัดเจนจัดจ้าน กรอบๆนะฮะท่านผู้ชมครับขออนุญาตใช้มือ รสชาติใช้ได้ครับออกเผ็ดนิดนึง ไม่เร็วครับ ก็เอา เขาเรียกว่าอะไรผัดไทยอ่ะผัดไทยมะละกอไปทอดนะฮะแล้วก็ทำเหมือนส้มตำยังไงงั้น คงอาจจะเคยรับประทานกันมาบ้างแต่ถ้าจะให้ดีนะฮะสั่งปุ๊บนะกินเลยดีกว่ามันได้กรอบอันนี้เนี่ยยังร้อนๆอยู่เขาบอกว่า หาได้แต่ ภาคใต้อย่างเดียวนะฮะโดยเฉพาะ สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนั่นก็คือ ข้าวมันแกงไก่นั่นเอง ข้าวมันนะฮะบวกกับกระเทียมมีพริก มี กุ้งนะฮะแล้วก็แกงไก่ มาลองกันหน่อย อืมมันไม่ใช่กระเทียมอ่ะ มันคือประมาณแตงกวาดองอะครับ แล้วก็มีพริก ชอบพริกนะฮะชอบเผ็ด ก็มิกเข้าไป อันนี้เนี่ยขอ confirm ว่า อร่อยครับผม อันนี้เนี่ยถูกทาง อร่อยครับแล้วร้อนๆอืมสุดยอด อันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็คือลูกชิ้นปลาอินทรีนึ่งนะฮะ ก็เอาไปประมาณยำเนี่ยเอาซอสราดเข้าไปฮะ เมื่อกี้เนี่ยพี่ก็บอกว่า ปลาล้วนๆไม่มีแป้งผสม จะจริงหรือเปล่า ขอลองเทสนิดนึง ใช้ได้เนื้อปลาอินทรีล้วนๆครับ อร่อยอ่ะ นุ่มมากๆเอาพอประมาณนะฮะท่านผู้ชมครับต่อด้วยอีกอันหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้นะฮะเป็นขนมจีน แต่ว่าไม่ได้ราดอย่างเดียวเราผสมนะผสมได้ สามอย่างใส่เข้าไปเลยแต่คือบอกตรงนะฮะ ผสมอะไรบ้าง เอาที่จำได้ก็คือแกงไตปลานะฮะแล้วก็น้ำยา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแกงเขียวหวานเออแกงเขียวหวานแกงไตปลาแล้วก็น้ำยาผสมสามอย่าง มิกซ์เข้าไป ไม่เลวนะ อร่อยครับเพราะว่า ไอ้แกงไตปลาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะจัดจ้านมากนะฮะมันจะแซงทุกน้ำยาน้ำยาอื่นเนี่ยไม่รู้สึก แกงไตปลาสุดยอดกับขนมจีน เยี่ยมครับสุดท้ายท้ายสุดอันนี้เนี่ยไม่เคยลองมาก่อน ไก่ กอและ ถึงแม้เขาจะไม่ขายบนเรือกอและแล้วก็ตาม เขายังเรียกไก่กอและอยู่ เอาประมาณ ไก่ย่างนะท่านผู้ชมครับก็เอาเครื่องเทศเนี่ยมาหมักไก่เราก็ย่างกัน ก็ ลองกันเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นไง ออกหวานๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไอซอสที่เขามาทาหรือซอสที่เขามาหมักเนี่ย มันคล้ายๆกับ ถ้าใกล้สุดก็น่าจะเป็นเหมือน ซอสของหมูสะเต๊ะครับ ประมาณไก่สะเต๊ะครับอร่อยดีครับ ใครชอบจิ้มแจ่วนะฮะ อันนี้อาจจะไม่ได้ทางของคุณเพราะว่าเนี่ยเนี่ยออกหวาน ครับสามารถเดินทางมาได้ที่ตลาดน้ำคลองแหนะฮะอยู่ในหาดใหญ่นี่แหละครับเดินทางจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองก็ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับประมาณสี่โมงเย็นถึงประมาณ สองสามทุ่มดึกไปกว่านั้นเนี่ยตลาดวายไม่ต้องมาดีกว่าครับยังไงก็แล้วแต่ไม่ได้มีแค่ตลาดน้ำอย่างเดียวนะฮะยังมีส่วนของตลาดบกแล้วก็ส่วนของเวทีการแสดงแสงสีเสียงเนี่ยคึกคืนครับอย่างกับงานวัดทุกสัปดาห์ครับ